สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสินค้าทั้งหมด 9 เล่มนะคะ เล่มที่ 1 หนูปิดไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือทั้งหมด 8 เล่มนะคะ มีลูกค้าทักเข้ามานะคะ ก็เลยปิดให้ลูกค้าแล้วนะคะ มาดูเล่มที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ เป็นพร้อมฝักไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ใบมีดยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ 2.4 นะคะ สันหนาอยู่ที่ 7 มิล ด้ามจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 2,000 นะคะ จัดส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ถ้าแบบ โทษทีค่ะ ถ้าแบบโอนนะคะอยู่ที่ 2,000 ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าขนส่ง 100 ก็จะอยู่ที่ 2,100 นะคะ หยุดฟังคำรีวิวสักนิดนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ หนูจะไลฟ์แบบนี้ทุกวันนะคะ ก็ให้ลูกค้าดูนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ ตัวนี้ เล่มที่ 1 หนูปิดไปแล้วค่ะ เหลือเล่มที่ 2 นะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ ใบมีดทำจากตลับลูกปืนนะคะ ตอนนี้ตลับลูกปืนหายากมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะมีไม่เยอะนะคะ ฝักกับมีดนะคะจะพอดีกันนะคะ จะไม่หลวมนะคะ เพราะว่าทางร้านเรานะคะ ก่อนปล่อยออกไปทดสอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ก็มีดใช้งานหนักได้เลย รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ทางร้านเราลูกค้าท่านใดที่รับมีดไปแล้วนะคะ ก็จะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะ ถ้าเป็นร้านมีดของช่างสันนะคะ มาดูเล่มที่ 3 ค่ะ เล่มที่ 3 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.8 ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนานะคะอยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ ก็ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ เหล็กชนิด SPU 9 นะคะ ส่วนด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่รมควันนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 นะคะ ราคาดีๆแบบนี้รีบจับจองเลยนะคะ ก็สินค้าเราถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าเราจะหมดวันต่อวันนะคะ มาดูเล่มที่ 4 ค่ะ เล่มที่ 4 เล่มนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนาอยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 17 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ มาดูเล่มที่ 5 ค่ะ เป็นมีดคัตติ้งนะคะ ตัวนี้เป็นด้ามไม้ประกบนะคะ ก็ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่นะคะ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 5 มิล ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 800 ค่ะ ราคาดีๆแบบนี้นานๆถึงจะมีมานะคะ ก็ลูกค้าใดที่สนใจรีบจับจองได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ มาดูเล่มที่ 6 กันต่อค่ะ ตัวนี้เป็นงานผิวไฟนะคะความยาวเล่มที่ 6 อยู่ที่ 11.5 ใบกว้างอยู่ 2 นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ 5 มิล ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 800 ค่ะ มาดูเล่มที่ 7 ค่ะ เล่มที่ 7 ก็เป็นงานผิวไฟนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างที่ 2 นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ 5 มิล ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 16 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 800 ค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มที่ 8 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เล่มที่ 8 ยาวอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 16 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 800 ค่ะ เล่มสุดท้ายค่ะ เล่มที่ 9 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 800 ค่ะ มีทั้งหมดนะคะที่เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มนะคะ ที่เป็นมีด cutting นะคะ ก็มีใบมีดสีขาว 1 เล่ม ก็เป็นงานผิวไฟ 4 เล่มนะคะ ที่ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักแชทเข้ามาหรือโทรหาแม่ค้าได้ ก็จะมีมีดเหน็บอยู่ 3 เล่มนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 8 เล่มค่ะ ลูกค้าสนใจก็ทักแชทเข้ามาหรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้ หรือมีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ก็ส่งมาให้แม่ค้าให้ช่างทำให้นะคะ หรือชอบงานสั่งหรือว่าไม่ชอบที่แม่ค้ารีวิวนะคะ ก็ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าชอบแบบของทางร้านก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ลูกค้าอุดหนุนนะคะ อุดหนุนทางร้านเรานะคะ ถ้าลูกค้าไม่อุดหนุนทางร้านก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ